พระธรรมยาตรานะเป็นพระจากที่ไหนนะก็เป็นพระจาก โครงการบวชรุ่นบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ตั้งแต่ปี หกสอง หกสาม หกสี่นะหกห้า หกหก หกเจ็ด นะไรเรื่อยมานะก็เป็น พระที่ผู้นำบุญเนาะญาติโยมนะ ก็ชวนชักชวนมาบวชนะในโครงการ บวชเดินธุดงค์นะโครงการมหา ปูชนียาจารย์นะ สองพันห้าร้อย รูป สามพัน รูป ห้าพัน รูปนะ ท่านก็บวชอยู่ต่อมาเรื่อยๆนะแล้วก็ ฝึกฝนอบรมตนเองกันมา ตามลำดับ นะก็เป็น พระนี่แหละที่ญาติโยมนี่แหละชวน มาบวชทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้น ให้เรานะปลื้มใจนะกับพระธรรมยาตรานะที่เราได้ ตั้งใจนะกว่าจะ ชวนท่านมาบวชได้นี่ก็นะลำบากแล้วท่านตัดสินใจ บวชต่อนี่ก็ ยากยิ่งกว่านะนี่ก็เป็นการซ้อมเดินธุดงค์นะเพื่อจะไปเดินธุดงค์ที่ภาคใต้นะบางกำสงขลา ก็ให้ญาติโยมทุกท่านได้บุญร่วมกัน